เกมมือถือแนว idle ภาพสไตล์ฮีโร่ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ เราสามารถจัดทีม วางแผน เขามีให้เราเก็บคอลเลกชันฮีโร่เยอะแยะมากมาย แต่ละฮีโร่ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปทำให้เราจัดทีมได้หลายรูปแบบ งั้นเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกมนี้กัน Gods and Demons ของทางค่าย Com to Us การันตีค่ายคุณภาพ สวัสดีครับผม MRSilver สำหรับใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำตัวละครที่ควรเปิดหา และโค้ดที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดสำหรับรูปแบบ gameplay เราสามารถต่อสู้จัดทีมลงตัวละครได้ถึง หก ตัว และเรายังสามารถเลือกรูปขบวนว่าเราจะใช้แบบแผนไหน หรือจะเป็นเซตทีมที่เขาแนะนำก็ได้ เขาก็จะจัดทีมลงตัวละครที่มีพลังสูงที่สุด จากนั้นเราก็ไปทำการต่อสู้ท้าทาย จากการต่อสู้ก็จะเป็นแบบนี้ ซึ่งเราสามารถเร่ง speed เร่งความไว และยังต่อสู้ไปด้วย และย่อหน้าจอลงไปทำอย่างอื่นๆ ได้อีกด้วย โคตรดีสบายจัดๆ และเขาก็จะมีเผ่าภายในเกมด้วยนะครับ มีทั้งเผ่ามนุษย์ เผ่าออร์ค เผ่าภูต และเผ่าแบบพิเศษนั่นก็คือเผ่าเทวา เผ่าปีศาจสำหรับระดับฮีโร่เขาก็จะมีตั้งแต่ระดับธรรมดา ระดับหายาก ระดับยิ่งใหญ่ ระดับตำนาน และระดับเทพ แต่ละตัวก็จะมีความสามารถและตำแหน่งของเขา อย่างเซราเขาจะเป็นสนับสนุน รักษากำเนิดใหม่ หรืออย่างโกลอนเขาจะเป็นป้องกัน เอ โอ อี Damage อย่างออสทาราเขาจะเป็นสนับสนุนผูกชีวิต บางตัวก็จะมีพวก costume ของเขา เป็น costume เฉพาะซึ่งจะบวกค่า status และความสามารถให้หลังจากที่เราติดตั้ง และตอนนี้นะครับเขามีตัวละครใหม่อย่างออฟฟิอูสตัวนี้จะเป็นจู่โจม เอ โอ อี Damage แปลงร่าง ดู costume ตรงนี้ บอกเลยว่าโคตรเท่นะครับ ดาบสังเวยด้วยความที่ว่าการเป็นตัวละครใหม่ การที่เราจะได้มา เราจะได้จากการมาถึงของฮีโร่ อันนี้จะเป็น summon แบบจำกัดเวลา เราสามารถ summon โดยใช้เพชร สองพันเจ็ดร้อย เพื่อลุ้นออฟฟิอูสได้ ซึ่งก็จะมีโอกาสการได้รับอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราอยากได้แบบแน่นอน summon ไปเลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง แต่ก่อนอื่นต้องบอกเลยนะครับว่าเกม God and Demon ของค่าย Com to Us ค่ายดีๆ ค่ายคุณภาพ คือต้องบอกเลยว่าเกมนี้เขาแจกเยอะมาก มีหลากหลายกิจกรรมเลยนะ อย่างการมาถึงของฮีโร่ summon จำกัดเวลา จอมดาบใช่ไหมครับ เพียงแค่เรา login เนี่ยเราสามารถได้รับสัญญาทองแล้วจากตรงนี้ และเรายังได้ชิปเศษเอาไว้อัปเกรดออฟฟิอูสได้ และ login วันอื่นๆอีกก็ยังได้รับเพชรเพิ่มเติม ซึ่งการแจกไม่ได้มีเพียงเท่านี้เท่านั้นนะครับ ก็ยังมีการแจกฉลองเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เพียงแค่เรา login รายวันผ่านด่านถึงตามที่เขากำหนด เขาก็จะมี quest ในแต่ละวันให้เราทำนะครับ หลังจากที่เราเล่น มีเคลียร์ด่านถึงตามเงื่อนไข จากตรงนี้แจกทั้งฮีโร่ฟรี และเป็นฮีโร่ที่เราสามารถใช้ได้ยาวๆ ดีทั้ง พี วี พี และ พี วี อี เขาก็จะมีพวกการสุ่มจับเพื่อลุ้นของรางวัลที่อยู่บนยอด แต่พวกแต้มสุ่มเราสามารถเล่นได้ตามเงื่อนไข หรือแข่งขันฮีโร่ท้าทาย รีบเล่นตามช่วงเวลา ใส่ฮีโร่ตามที่เขาแนะนำก็จะ boost damage แรงมากขึ้น และยังมีกิจกรรมเช็คอินฉลองเปิดเกม วันที่หนึ่งเนี่ยจะได้ตั๋วสัญญาทองคำถึง ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ login วันอื่นๆอีก ก็จะรับเพิ่มเติมไปอีก quest ทั้งเซิร์ฟเวอร์จากตรงนี้ อันนี้เป็นภารกิจที่ต้องช่วยๆกันทำรับไปเลย แปดร้อย เพชร และถ้าไต่หอคอยถึง สองหมื่น ชั้นโดยรวมนะครับหมายถึงทุกๆคนนะก็จะได้รับเพชรไปอีกเขาก็จะปลดล็อกอย่างนี้ไปเรื่อยๆและที่สำคัญตรงนี้เลยนะครับสุ่มแจกฟรี ห้าพัน ครั้งของขวัญจากเทพธิดาเพียงแค่เราล็อกอินทุกๆวันก็จะได้รับตั๋วเปิดสุ่มเขาแจกเป็นเวลาหนึ่งปีด้วยกันแต่จะมีบางวันที่จะได้แบบคูณสองอย่างวันที่สองและวันที่สามนี่ได้เป็นคูณสามฉะนั้นแค่เล่นล็อกอินเข้ามารับของก็ได้แล้วนะครับสัญญาทองคำเนี่ยแจกไปได้ ห้าพัน แจกโคตรเยอะแจกแบบไม่กักยังยังมีการแจกจากการล็อกอินตรงนี้เพิ่มเติมอันนี้จะแจกเป็นเพชรและแจก วี พี ด้วยเราได้เลื่อนขั้นระดับ วี พี โดยที่เราไม่ต้องเติมอ่ะคิดดูแต่ถ้าเราอยากรับของรางวัลแบบเพิ่มเติมนะครับเราสามารถ recharge เติมเงินเพิ่มเข้าไปก็จะรับของเพิ่มได้อีกและยังมีบททดสอบเทพธิดาเพียงแค่เราทำพลังทีมถึงในช่วงเวลากิจกรรมเขามีเวลาให้เราทำถึงหนึ่งเดือนด้วยกันนะครับเราสามารถมารับพวกของเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นน้ำยา อี พี วิญญาณไตรภาคีเลือกฮีโร่เทพไตรภาคีฮีโร่ดีๆโหดๆทั้งนั้นหรือ bundle level อันนี้หลังจากที่เราอัปเกรดเลเวลของตัวละครถึงนะครับก็ยังได้รับพวกแต้ม อี พี ได้รับเพชรเขาแจกให้ทุกเวลห้าเวลสิบเวลยี่สิบเวลสามสิบแจกไปเรื่อยๆอย่างนี้จนไปถึงเลเวลสองร้อยยิ่งถ้าเราเปิดการ์ดรายเดือนนะเรายังได้รับแต้มเกียรติยศและเพชรทุกๆวันถึงแปดร้อยด้วยกันส่วนถ้าเราผูกบัญชีกรอก ไอ ดี ก็รับทันทีแบบฟรีๆไปเลยนะครับเพชรห้าร้อยกับตั๋วคำสัญญาและชิ้นส่วนฮีโร่แบบห้าดาวแต่ถ้าอยากจัดแฟชั่นให้ฮีโร่เท่ๆมีความสวยงามมากขึ้นก็มาจัดเพิ่มเติมกันได้ยิ่งไปกว่านั้นนะครับก็จะมีตรงนี้เจ็ดวันอัพเลเวลฮีโร่เทพโดยตรงอันนี้จะเป็นไอเทมในการอัปเกรดเลเวลของฮีโร่นะครับจะเป็นพวกน้ำยาผนึกอัปเกรดและกล่องเลือกฮีโร่การทำตัวละครก็จะง่ายขึ้นส่วนวันที่สองยังได้วัตถุดิบในการอัปเกรดดาวเราสามารถจัดอย่างนี้จนไปถึงดาวแบบพิเศษหรือฮีโร่ระดับสิบดาวได้เลยเขาก็จะมีความเท่ความโหดมากยิ่งขึ้นส่วนร้านค้า bundle เขาจะมีห้าง bundle อันนี้เราสามารถรับเพชรได้ฟรีๆทุกๆวันเป็นเพชรรายวันนะครับแล้วก็จะมีแบบรายสัปดาห์มีแบบรายเดือนส่วนแพ็กเกจส่วนมากจะทำให้เราเติบโตแล้วก็พัฒนาได้ไวมากขึ้นและทุนการเติบโตอันนี้จะมีเพชรฟรีและเมื่อเราลงทุนเนี่ยจะได้รับเพชรเพิ่มเติมไปอีกค่อนข้างตอบโจทย์นะครับความไวในการเล่นแต่ถ้าใครอยากรับของฟรีๆอีกนะครับยังมีหอภาพยนตร์อันนี้เพียงแค่เราไปนั่งดูโฆษณารับของเพิ่มเติมได้จากตรงนี้เลยและ bundle level เรายังสามารถใช้เพชรซื้อของแบบลดราคาได้นะครับหลังจากที่เราเลเวลถึงเงื่อนไขตามที่เขากำหนดเรียบร้อยแล้วเป็นแพ็คสุดคุ้มอัพเลเวลจัดเต็มและที่สำคัญไปกว่านั้นด้วยความที่ว่าเป็นเกม God and Demon ของค่าย Com to Art เขามีโค้ดแจกเยอะมากๆเราสามารถทำการใส่โค้ดกดที่โปรไฟล์ผู้เล่นแล้วก็กดที่โค้ดของขวัญทำการกรอกโค้ดอย่างโค้ดนี้ก็จะได้รับเพชรถึง หนึ่งพัน โค้ดนี้ก็จะได้รับเพชร สามพัน rank หนึ่งขอบคุณและก็ rank หนึ่ง Google นะครับจะได้รับอีก สองพัน แต่ละโค้ดก็จะมีระยะเวลาจำกัดนะครับฉะนั้นต้องรีบใส่ก่อนนะโค้ดรางวัลวันหยุดแจกความสุขฉลองวันหยุดและก็โค้ดนี้เขายังมีโค้ดอื่นๆก็เดี๋ยวใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปบอกเลยว่าโค้ดโคตรเยอะทำให้เราเล่นง่ายอัปเกรดเลเวลได้ไวและยังสามารถเปิดสุ่มหาตัวละครตามที่เราต้องการได้งั้นเดี๋ยวผมรับด่วนเลยละกัน และยังมีจดหมายสำคัญของรางวัลการลงทะเบียนล่วงหน้า จะได้ทั้งกรอบโปรไฟล์ กล่องเลือกฮีโร่ไตรภาคีสำหรับกล่องนี้เราสามารถเลือกฮีโร่ที่เราขาดหลังจากที่เราเปิดสุ่มกาชาเรียบร้อยแล้วได้นะครับอ่ะก็มารับตรงนี้อีกเพิ่มเติมของขวัญชดเชยนะครับโดยรวมแล้วเราจะได้เพชรนะครับเป็นหมื่นและยังมีตั๋วในการเปิดสุ่มฮีโร่อีกหนึ่งร้อยกว่าใบ เปิดได้แบบหนำใจ นี่ขนาดยังไม่รวมที่เราต้อง login ทุกๆวันนะครับที่เขาแจกถึง ห้าพัน ใบ และด้วยความที่เรามีตั๋วกาชาแบบนี้ เราควรที่จะต้อง summon หาตัวละครไหนบ้างล่ะ summon นะครับก็จะมี summon ทองคำจากตรงนี้เอาไว้สุ่มฮีโร่ สี่ถึงห้า ดาว ถ้าเป็นตู้ summon ทองคำสำหรับฮีโร่ที่เราควรหา ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นพวกเผ่าเทวา กับเผ่าปีศาจจะสามารถเล่นได้ยาวๆ แต่แน่นอนว่าก็จะมีความยากในการทำตัวละคร หรือการอัปเกรดดาว ถ้าตัวแรกที่แนะนำเลยนะครับก็จะเป็นตัวนี้เทพธิดาแห่งการคืนชีพเขาจะเป็นสนับสนุนรักษากำเนิดใหม่ ด้วยความที่ว่าเขาสามารถชุบชีวิตได้ ก็เลยเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างโกง เขาจะอยู่ใน top top tier ที่ควรหาติดไว้อันดับต้นๆ ตัวละครถัดมานะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เผ่าเทวา แต่เป็นฮีโร่ที่แนะนำก็จะเป็นตัวนี้เลย หัวใจแห่งพงไพรเขาจะเป็นสนับสนุนรักษาต่อเนื่อง ด้วยความที่ว่าด่านหลังๆเนี่ยเราต้องสู้นาน การมีตัวละครรักษาก็จะช่วยเล่นได้ง่ายมากขึ้นมากๆนะครับ ซึ่งตัวละครพวกนี้เล่นได้ทั้ง พี วี อี และ พี วี พี ได้แบบสบายๆนะครับ ตัวถัดมาก็จะเป็นนี่เลยครับโกลอน เขาจะเป็นป้องกัน เอ โอ อี Damage สายป้องกันที่ยืนได้แบบสบายๆ ตัวถัดมาอีกนะครับก็จะเป็นนี่เทพธิดาแห่งแสงออสทาร่าเขาจะเป็นสนับสนุนผูกชีวิต ส่วนใหญ่แล้วสนับสนุนจะอยู่ tier สูงๆทั้งนั้น และตัวละครถัดมานะครับก็จะเป็นนี่ราชาอำนาจไร้พ่าย ป้องกันยุยุกำเนิดใหม่ แต่เป็นเผ่าปีศาจนะ ถัดมาอีกก็จะเป็นหนามเงา จู่โจมพิพากษาซ่อนเล้น เป็นตัวเก็บตัวปิดชั้นดี ที่เพื่อนๆควรที่จะต้องมี ถัดมานะครับก็จะเป็นเจ้าแห่งวิญญาณมืดอาคานัสเขาจะเป็นสายสนับสนุนชุบชีวิตรักษา ตัว top สูงๆจะมีอยู่ประมาณนี้ ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยก็ยังสามารถเล่นได้นะครับและเล่นได้ดีด้วย ก็แนะนำตัวละครที่ทำง่ายๆละกัน ตัวนี้เลยครับฟาเมีย quest แห่งอัคนีเขาจะเป็นเวทมึนงง เอ โอ อี ซึ่งนอกจากเราจะเปิดตู้ตัวละครได้แล้ว เรายังสามารถเติมเงิน bundle วันที่ หนึ่ง จากตรงนี้นะครับก็จะได้รับตัวละครแบบการันตีเลยนะ และยังได้ของรางวัลอื่นๆ ของขวัญเพิ่มเติมเขาจะเป็นระดับเทพ และเขายังมีพวกชุด costume สุดเซ็กซี่ค่ำคืนมัวเมา ซึ่งเพื่อนๆสามารถไปจัดได้เพื่อเพิ่มค่า status และปั้นได้แบบยาวๆ ส่วนตัวละครถัดมานะครับนั่นก็คือ ธรรมชาติพิโรธเปนีเขาจะเป็นสายเวทหลังเลือดไร้เสียง ตัวนี้เราสามารถหาได้จากกิจกรรม แต่เผื่อได้ตัวละครมาเพิ่มเติมก็ยังทำการอัปเกรดดาว เพิ่มระดับความสามารถไปได้ ถัดมานะครับผู้พิทักษ์แห่งเผ่าเอลราเขาจะเป็นเวทหมายหัว damage จริง เป็นหนึ่งตัวละครที่ดีเล่นได้แบบง่ายๆ ต่อมานะครับจอมบงการน้ำแข็งเทสตาตัวนี้จะเป็นป้องกัน buff ซี ซี เอาไว้มายืนได้เช่นกัน ถ้าเป็นตัวละครที่ทำง่ายนะครับสามเผ่าพันธุ์พวกนี้ได้เลย แต่ถ้าเป็นแบบพิเศษก็ไปหาเพิ่มเติมเป็นตัวนี้ครับฟินิกคานานสายจู่โจม เอ โอ อี damage damage แบบหมู่โคตรแรง แต่ด้วยความที่ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ปีศาจกับเทวา แน่นอนนะครับความยากในการปั้นก็จะสูงมาก และอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้เซฟลานเขาจะเป็นเวทคำสาปสูบชีวิตเล่นดีในหลาย รูปแบบ และนอกเหนือจากฮีโร่ที่มีโอกาสได้รับในตู้แล้ว อย่างที่เกริ่นว่าเขาจะมีฮีโร่การมาถึงหรือ summon จำกัดเวลานะครับ จากตัวนี้เราอาจจะต้องใช้เพชรเปิด ไปลุ้นดูว่าเราจะได้ไม่ได้ยังไงเนาะงั้นเดี๋ยวเรามาเปิดสุ่ม summon ทองคำกันก่อนดีกว่า จัดไปแบบฟรีก่อนนะครับ สีฟ้าแล้วก็ไปแบบ สิบ ครั้งแบบนี้เลยลุ้น สี่ถึงห้า ดาว ห้า ดาวเราก็ต้องลุ้นด้วยว่าจะได้เทพหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้ตำนาน หรือว่าจะได้ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่ก็คืออาจจะไม่ค่อยโหดและตอบโจทย์อ่าอย่างตัวนี้ยิ่งใหญ่นะครับ อาจจะต้องเก็บเข้ากุไปก่อน แต่เล่นได้นะ แต่เล่นตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับ หาตัวละคร top สูงๆเข้าไว้ ตัวถัดมานะครับ อันนี้เป็นตัวแท้งที่ดีอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นระดับยิ่งใหญ่ แต่ก็เล่นได้ เปิดไปอีกสิบที่นะครับจิง ตัวนี้จะเป็นภูตน้ำแข็งไอเขาเป็นระดับตำนานที่อยู่ tier พอได้เหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าถ้าเราเติม ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยมีตัวเก่งอยู่แล้วนะครับแต่แล้วเราต้องหาตัวละครให้เก่งกว่า หรือหาให้ได้ดาวซ้ำมาอัปเกรดดาวก็จะดีมากๆ เปิดไปอีกสิบที่ รับห้าดาวฟริง อันนี้นักล่าเงานะครับ ระดับยิ่งใหญ่ สายจู่โจม เลือดไหล เอ โอ อี แบบหมู่ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างน่ารักเลยนะครับ เปิดเพิ่มอีกสิบที่ มาดูตัวละครถัดมา เฮ้ย นี่ไงตัวละครระดับเทพ นักพยากรณ์ ป่าเขา ถ้าระดับเทพทั้งทีเนี่ยไปหาพวกเทวาปีศาจ work กว่านะครับ แต่ tier ก็สูงเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ เปิดไปอีกสิบที่ เปิดสิบทีนะครับ มีทอง อ้าว ระดับยิ่งใหญ่อสรพิษทะเลทราย งั้นเดี๋ยวเราไปต่ออีกสิบทีนะครับทริงอืม ตัวนี้พุทน้ำแข็งนะครับ ไปต่ออีกสิบที่นะครับ โอเค พอหมดมืด ไปต่ออีกสิบที่ ระดับเทพหรือเปล่า ระดับตำนาน นักล่าปีศาจ พอเล่นได้อยู่แล้วนะครับ จริงๆตัวละครที่เขาให้มานี่ก็คือเล่นได้เหมือนกันนะ แต่แค่บางทีถ้าเราอยากจะหาตัวละครที่ดีมากกว่าหาเพิ่มก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับ ในเมื่อเราเปิดไปแล้วหนึ่งร้อยครั้ง เราก็ไปกิจกรรม การมาถึงของฮีโร่น่าจะเปิดได้ยี่สิบครั้ง เดี๋ยว summon ฟรีไปก่อนฟิง แล้วก็เปิดด้วยตรงนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย ลองดูหน่อยซิ กดเพื่อใช้งาน เออ ม่วงทั้งนั้นเลย แล้วก็เปิดไปสิบที่นะครับ เปิดเพื่อใช้งาน มาไหมตัวละคร ก็ได้เพชรมาอยู่ ได้ห้าดาวระดับยิ่งใหญ่นะครับ ถ้าจะเปิดอีกก็ต้องรอไปก่อน วันหนึ่งเราสามารถเปิดได้ยี่สิบครั้ง ค่อยๆเปิดไปเดี๋ยวก็ได้ ฉะนั้นเพชรที่เหลือก็ต้องมาโถมตู้ตรงนี้ กดไปนะครับ หรือว่าจะเก็บไว้รอเปิดวันอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้นะ เฮ้ย มาถึงสองตัว ยิ่งใหญ่นะครับ หมาป่าสีแดง แล้วก็เอออันนี้จู่โจมคิเตคอนมึนงง ไปอีกสิบทีครับปิงตัวละครที่ยังไม่มีไปอีกสิบที มีกรอบด้านบนไหมเฮ้ย มีกรอบด้านบนอยู่ เป็นระดับตำนานนะครับ ภูตป่าไม้ สนับสนุนโล่รักษา แต่อยากได้ตัว sup ดีๆมากกว่านี้ เรียบร้อยครับ ที่เหลือเราก็แค่ไปทำการอัปเกรดเลเวลของฮีโร่ จัดทีมผ่านด่าน เพราะของในการอัปเกรดบอกเลยว่าได้มาเยอะมาก เราจะอัปเกรดเลเวลตัวไหนเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ติดตั้งพวกอุปกรณ์ จากนั้นก็ไปทำการต่อสู้ตะลุยด่าน เล่นได้แบบส สบายๆ นี่แหละครับก็คือเกม Gods and Demons ของทางค่าย Com to Us ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่แจกเยอะมากๆนะครับ แจกทั้งโค้ดเพื่อมารับเพชรของรางวัล มีของแจกในเกมอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถไปเปิดสุ่มได้แบบช่ำๆที่สำคัญเป็นเกมแนว idle ที่แบบเล่นง่ายมากๆ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ แค่ปล่อยตัวทิ้งไว้ก็เทพได้ ฉะนั้นไม่ควรพลาดสามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิป ผมใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดาวน์โหลดเล่นกันเยอะๆนะ และอัปเดตข่าวสารแบบไวทันด่วน ไปติดตามได้ที่เพจ God and Demon Thailand เขาจะมีทั้งโพสต์กิจกรรมโพสต์แจกโค้ดเรียกได้ว่าอัปเดตแบบต่อเนื่องช่ำๆฉะนั้นมาติดตามกันได้นะครับ ลิงก์เนี่ยผมก็จะใส่ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเหมือนกัน ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชม ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ครับผม ไปแล้วครับ